มีกี่ตัว
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง และบันทึกเรื่องราวของผู้จัดทำขึ้นเพียงเท่านั้นอาจมีสาระบ่มีสาระบ้าง ก็ขอให้เข้าใจว่าบ่ได้มีเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหาย หรือมีความเข้าใจข้อมูลที่ผิดไปแต่อย่างใด หากมีวาจาผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์สตอรี่คือเก่านั่นนะครับ วันนี้ก็อ่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับที่จะต้องออกมาทำงานนะมื้อนี้ก็จะมาจับหมูให้ลูกค้านะครับคือเก่านั่นแหละครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปครับ รถอยู่นะครับก็อยู่ข้างรถคือเก่าแต่มื้อนี้เดินทางมาทั้งหมดสามคนเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ เดือนเอ่อ กรกฎานะครับ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมช่วงนี้ฝนก็กำลังเร่งเลยนะครับแล้วก็อุปสรรคนะครับในการจับหมูของ เอ่อฟาร์มน้อยๆนะครับ ที่แบบเป็นของไทบ้านนะครับก็มีอยู่ว่า บางหม้องนะครับทางแบบเข้ายากนะครับ จับหมูลำบากนะครับก็ ต้องต่อสู้กันนะครับ เพราะว่าเป็นวิถีของเอ่อเกษตรกรชาวบ้านเนาะบ่แม่นเหมือนฟาร์มใหญ่นะครับ ที่แบบว่าทางมันจะไปดีแล้วก็ราบเรียบไปตลอดนะครับ จริงๆช่วงหน้าเอ่อเขาเรียกว่าช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยทางมันก็จะเข้าได้ ทุกหม้องนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยบางหม้องทางขาดแหน่ ทางเละแหน่ทางน้อยแหน่นะครับ ก็ต้อง เบิ่งกันไปตามหน้างานนะครับ ก็เลย ออกมาแล้วครับ จริงๆมื้อนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งหน้างานก่อนเลยนะครับ ปกติก็จะให้เอ่อ คนงานอยู่ร้านนะครับแล่นไปเบิ่งหมูให้ก่อนนะครับ ว่าหมูพร้อมจับบ่นะครับสำหรับหมูที่ใช้ อาหารอยู่ทางร้านเรานี่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จริงๆบ่ได้เอ่อ ใช้คำว่าเฮ็ดแบรนด์ไหนนะครับ ก็คือถ้าได้ราคากันแล้วก็จับหมูได้นะครับ เราก็สามารถจับให้เลยนะครับเราบ่ได้ฟิกเรื่องอาหารแล้ว ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ ทางเข้าจะเป็นจั่งใดนะครับ จะยากจะง่าย แล้วก็สิกินง่ายๆ หรือว่ายากนะครับก็ไปเบิ่งหนทาง เบิ่งหน้าคอก เบิ่งปัจจัยต่างๆนะครับ แล้วก็เบิ่งการจับหมูกันนะครับมื้อนี้ ไปครับ พามาเบิ่งทางเข้าอีกหม้องหนึ่ง ที่เราสิมาจับอีกนะครับหม้องหนึ่ง เบิ่งถนนเลย นี่ตอนนี้ โอ้รถเราจอดอยู่พู้นครับ ลงมาบ่ได้รถใหญ่ ต้องเป็นทางซาเล้งนะครับ โอ้ยมื่นขนาดนี้นี่เต้ย มื่นขนาดนี้นี่
มื่นก็ยังมามื่น มันมื่นตดลงหวย เรื่องมื่นมื่นเพราะมันแข็งมันเลยมื่น
ต้องจักจังหวะนี้จังหวะที่
ไป เรื่อยๆอู้นั่นนั่น
ผมว่าบอก
นั่นนั่น
เพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่บูท
มุกไปก็มีดอกยาง มีดอกยางมันหนัก
ลูกว่าโทรหาเธอตั้งหลายสาย ก็เลยบอกว่าโทรศัพท์ว่าเจ้าฟัง ลงน้ำ
ถ่วมน้ำแล้วน้ำมามันก็เลยถ่วมมันแบบถ่วมโทรศัพท์ไปน้ำเลย
เอาโทรศัพท์ถามคุยกับลูกก่อนว่าลูกเดียวอยู่หรือเดียว
คุณบอกครับ
เนี่ยนี่ตัวนึง
อันนี้กับตัวนึง ตัวนั้นตัวนึง ใส่ ลงก่อน
นี่ตัวนึง ตัวนั้นมันกัดกัน
โมเรื่องอยู่นี่มันก็บริคัดแล้วครับนี่ อยู่นี่ งามสองสี่หก
เก้าตัว
นี่ตัวนึง
แปดเก้าสิบ
สิบตัว ได้อยู่นี่
เต้ยเขาเต้ยเขาไปไล่ลงมา
เอาหนึ่งม้วน
ได้อยู่ นี่บอกนี่นี่ก็นี่ก็ได้อยู่นี่น้อยกว่าหมู่นี่
ได้อยู่ดอกเฉลี่ย เต้ยตัวนั้น
ลุกลุกลุกได้แบบนี้ก็ได้ ได้เบิดอยู่นี่
เอาตัวไหนทางเขา
เดี๋ยวเจอมาได้เบิด
หมอเรื่องหมูอะอยู่นี่แล้วมันงามเนาะ
งานอยู่นี่งามก่อนอยู่
เอาชุดนี้เอาได้ชุดนั้นออกก็สิเอาชุดนี้ไปค้นไปถามเนี่ย บ่คอยกับบ่คิดว่ามันสิมาไว้แบบนี้นะน้ำเนาะเพราะว่าออกเรียบร้อยก็ได้เด้
เอาคอนเทนต์อย่างเดียวมือนี้ รวมเด้อนี่เด้อ เอาว้าวว้าว โอเค ไปเลยครับ ไปแล้วครับ สามคันไป คันละตัวนะครับนี่ทางออฟโรด เรียบร้อยไปทางออกรถครับนี่ เห็นไหม เอาเขาผมมันไว้เอาเขาผมไว้ยังไงนะครับ ระวังต่ำนะครับ ลงน้ำลงน้ำ มันจะลงสางไงนะ ไป แห้งหมูสิ เอา
รถมาติด
เมื่อวานนี้ไปว่าอะไรเลย
โอ้ยตั้งแต่อยู่หุ่นแล้ว
เอา
นี่อยู่หามน้ำมาเอา หัวเทียนมือน้ำมันเบิด
ตายแล้วเอาขั้นที่สองเอาไปก่อน อืม
เอาไอ้เบิ้งเส้นเนี่ยเดี๋ยวเราสิไป
ไปเอาหมูขึ้นก่อน ไปยุ่งเออซอย เอาน้ำคือบ่ถ่วมนะครับ
มันไอ้หัวเทียนจากบอดดีเลย
โอ
เปียงหัวเทียนเนี่ย
้ มันตั้งบอร์ดอยู่แล้ว
เปลี่ยนทุนทำไมเปียงหัวเทียนเนี่ย
อืม อ่อนได้บาดนี่
โอ้ยแล้ว
คือแดงอยู่
จับก่อน
เอา บอบอ
เอาคืนเลย
เอาขึ้นรถไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจังจับไหม อันเอานี่ขึ้นละไปเพราะว่ามันรอบละสองเจ้าสิได้โฮดน้ำไปก่อนอยู่ด้วยครับ มันห้อน เอา
น้ำบ่อึดน้ำ
ครับ
รถอยู่นี่บ่ลูก
งั้นโฮดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปโฮดอยู่บนอีกเทียนึงอยู่แล้ว ลั่นขาอ่อนแล้ว
มึนเนี่ย
แดดเนาะ ใส่ฟองมาทางน้ำเจ้า
เอาเอาเอา
โอ้โหยกล้อแล้วผมโอ้ทีนี้
รอยิบหาไปก็โอ้เอา ไอ้เกาะมืออยู่ไป โอเค
เอาตัวผู้เดียวเลยพูดไง
โอ้ มันแมนบ่ครับ <laughs> ตัวเล็ก ตัวแรกๆนี่มันแมนอยู่เด้ครับตัวหลังๆนี่มันบ่แมนเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว
มันหนักไปเรื่อย
เดี๋ยวเขาคิ้วป่านมอเตอร์ไซค์บินแล้วนี่
นี่นะ
ร้านนะ เรียบ
ไก่ โอ้กับซ้ำกันสี่สาม
หนึ่ง หนึ่งสี่สามครับ
หนึ่งสี่สามครับ
มีสองตัวครับเนี่ย โอเคไป
เดี๋ยวหาคนครับยังไง
หนึ่งสี่สามครับตัวแรกหนึ่งสี่ไปหนึ่งสี่แปด เอา ไปแล้วใกล้สองตัวได้แล้ว
ยกล้อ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 เจ้าหมุนล้อ
หมุนตรง
ยกล้อเดี๋ยวเราไปว่า
พี่บอกมันมาลองขวาพี่บอกครับ ยก อย่าลงฟังคุณเด้อบาทนี่เด้อ
ไปลงไป
อย่าลงหวยเด็ดขาด
เงินพ้นกับเงิน
โอ้
ลงไหม
โอเค งมหมูนี่
จะได้เปิดกล่องน้อยเองเหรอ
เดี๋ยวเอาข้างนี้ไปขึ้นก่อนเถอะเป็นข้างนั้นก่อนเลย มันหนานี้กันนะ ตมเด้ออีตมอีตมเด้ออีตม เอาขันคุณมาก่อน
โอ้ยโอ้ย
เอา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 
เครื่องแข็ง
นี่
พี่พี่เรื่องมาทางพี่
ปาน
เรื่องไปไปร่องไหนบัดนี้
ปานเรียนบุญบ้างไฟบาทนี่ เอาเอาลั่นเขาลั่นแล้ว
ถามมูเด้อว่า
ญี่ปุ่นไปได้เยอะครับญี่ปุ่นอ่ะเอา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 
ลงไปนะเร็ว มาพี่พี่เล่นพี่
เบิ่งไล่เบิ่งไล่
เล่นเล่นของเกี้ยงก่อนเออ
อันนี้มันสีอันนี้ครับมองมองนี่แข็งอยู่นี่มาแต่บนลงมองนี่
ตรงนี้ว่าได้บ่
ไหนมองตั้งไหนก็ได้
เออเนี่ย เออเนี่ย
เออ
ไปไป
คิดรถว่าปิดนะว่าคิดรถว่าปิดได้ไหม
แล้วคิดต้องบิดอยู่แล้วข้างข้างเนี่ย
เอาลั่นยก
เอาละสุด
ลูกเก้า
ยก นี่ มาขึ้นมา อยู่ที่นี่
แบบไหนยกเลยบ่
ยกยกออกมาเดี๋ยวออกมา
ไปเลยครับ น้องตีนะ
ที่มันมุ่ง
อย่าเล็กนะ เอาตัวก็ได้
ไม่ตรงนี้พูดดี
ไปซอยกันเด้อเอาขาวันแล้ววันนี้เห็นปะ ไป ไป
โอ้บอก
พออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปแบบนั้น
เออแล้วนะ
กระเป๋าอยู่หัน
เออ น่าจะตักน้ำมาสาดอีกนะ สาดเพราะมันอยู่ไว้ก่อน อันนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เข้าโตนะครับ นี่ รถไปเรียบร้อยแล้วสเปคงูกะ ได้อยู่นะครับผ่านน้ำหนักกันลอย กว่านิดๆหมดนะครับ สาดเข้าไป เฮ้ย โอเค เอาพอก่อนเดี๋ยวเขาจะไปตักที่คุณไหม พักก่อนอืม โอ้ย พารันมารับน้องมาขี้ตมเปียกเอเล่ปะ เอาหน้าขึ้นเลยครับ โอ้ยเอาเดี๋ยวเสียไว้ท้ายนี่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปเต้ยขึ้นไปก่อน เอาหน้าขึ้นก่อนตัวหรือว่ายกเลย
ยกเลย มามานี่
ต้องขึ้นไปขึ้นไปบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยกพร้อมกันทางไปก่อน
หนึ่งสองสาม
ยกขึ้นมาเหมือนคนเดียว
อ้าวเสือกเขาอยู่ใส่นอกบาทเลยเนาะ
ฮะ
ว่าได้เสือกมาอันวะ
เอามาเออ
นี่เสือกฟังบ่
อ๋อมีมีมีอยู่ครับ
คุ้มห้อยน้ำแล้ว
เอาเขาคือโอ้เขาคือเดี๋ยวเสือกเขาไปเขาเขาบริมัด
เอา พักก่อนโอ้ย
ครับดันไปกันด้วยนั่น
เรียบร้อยสิบตัว
จะเตียนาไว้กินนี่หมด
เนี่ย ยางทุลักทุเลครับเบิ้งทางอร่อยมือนี่ช่วงนี้นะครับฝนให้แน่ฝนบ่ตกนะครับผมนะ <laughs> หูฟังผุนมันก็ได้อยู่แต่มันได้บอทุกตัวครับ
ก็เกินอีกจักสิบมือ
เนี่ยมันจะมีตัวรุด
ล็อกไว้รถล็อกล็อกไว้เลย
ผมต้องถามก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อนเพราะว่าคือยังรอบที่แล้วนะมันโดนครับ
มันก็มีขึ้นมีลงนี่ยังยังยังวันวันช่วงวังข่อยโทรหาเจ้าเหี่ยงครับเด้
น้ำบ่ครับ
มันมามือนึงสองมือก็เออขึ้นเนี่ยมันมันมันไหลบ่ไหลเร็วก็จังสี่เด้
ครับ อันนี้โอ้ยเบิ่งในผลเต็มหมด
ขามันบ่ได้เลยนี่สะพาน
จังหวะสะพาน
คนยางบ่ได้
ขามาจากไหนกันครับโอ้น้ำแห้งครับ
แห้งครับ
โอ้
นี่มันมีสะพานหน่อยฟัง
มีเสียคนละไปผูกให้คนดึง
<laughs> จังว่าขนาดอันน้ำยังสีก็ยังสีถ่วมอยู่ไหมครับแสดงว่าน้ำจะเต็มมากบ่ได้เด้อวะ อันตักน้ำมาอีกเข้า
ผมก็ได้เอาเรือ
ถอย จะให้ถอยพี่ได้พี่ได้ปะ สะพานก็เป็นตะย่านพร้อมนะครับ เป็นแต่ เพราะว่าสุดคืออย่างนี้
ที่เรือ ล่องของฝั่ง
น้ำเต็มเลย น้ำไหล โอเค อ่ะ จับกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขึ้นรถนะครับกำลังขับรถไป เอ่อที่นี่หลังจากจับอยู่คอกเนาะก็จะไปส่ง อยู่ที่เอ่อโรงนะครับ หมองเขาจะไปส่งกันนี่แหละก็จะไปเบิ่งว่าเขาลงจังไดนะครับอีหยังแน่นะครับ ภารกิจที่ จับมาตอนอยู่เอ่อคอกของ เกษตรกรนะครับเราก็จับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะไปส่งโรงนะครับว่าก็จะเสียไว้จังไดค้างไว้จังไดนะครับ ไปติดตามกันเลยตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ตอนนี้เขา มองส่งแล้วนะครับกำลังเอาลงรถ อ่า เดี๋ยวอะไรให้ไม่ยากดอก ต่างอยู่เปล่า เป็นไงบ้างเงี้ยบ่ เฮ้ยแสดงว่าสบาย อันนี้ถือว่าจริงๆอันนี้ถือว่ายากนี่นี่ ยากกว่าเตย ยากอยู่ด้วยเนาะ เออ เออ ไป นี่ก็เอ่อเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับเอาหมู ลง โรงพักเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ออกจากโรงพักแล้วสิบตัว ทีนี้ก็ มา สรุป ทุกอย่างนะครับมือนี้ มือนี้ก็สรุปไปจับหมูมาทั้งหมดสิบตัวนะครับกลับไปแต่ประมาณ เที่ยงนะครับไปแต่ว่ากลับไปเบิ่งหมูสองคอกเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีหมูสองคอกคอกนึงเอ่อ น้ำหนักมันยังบ่ได้นะครับมันอยู่ประมาณแปดสิบ เก้าสิบนี่นะครับแบบตึงๆก็จะประมาณเก้าสิบกว่าๆก็เลยบ่จับแต่ว่าคอกนั้นนะจับง่ายนะครับ อีกคอกนึงไอ้ที่เราไปลุยกันที่จับกันมื้อนี้ก็คือว่าทางค่อนข้าง ยากเลย ต้องอาศัยแบบเอ่อใส่รถ ซาเล้งขนออกมานะครับก็อย่างที่ภาพ เห็นไปเลยว่ามันเป็นจังไดนะครับค่อนข้างยากขนอยู่หลายรอบหลายเที่ยวนะครับก็เลยค่อนข้างเมื่อยนิดนึง แต่ว่าก็น้ำหนักมันได้นะครับเบ็ดเสร็จมื้อนี้ก็ เอ่อสิบตัวน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับก็ตกตัวละร้อยประมาณร้อยสิบโลจริงๆบ่ถึงดอกมันมีตัวตัวน้อยตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็ประมาณร้อย ร้อยมีร้อยยี่สิบอยู่ตัวสองตัวนะครับนอกนั้นก็ประมาณร้อยโลนะครับร้อยร้อยหนึ่งโลจังซี่นะครับ บ่หลายตัวแต่ว่ามันก็เลยเฉลี่ยเป็นตัวละร้อยสิบโลนะครับ ผลประกอบการก็ของลูกค้าก็ประมาณอยู่หกหมื่นกว่าๆนะครับ ยอดเงินนะครับ แต่ว่ากะเอ่อช่วงนี้ก็ตามตลาดขึ้นตลาดลงเนาะราคาหมูก็บ่ได้ว่าแบบดีคักนะครับ ในในแถวบ้านนะครับก็เมื่อยจริงๆก็อาชีพเกษตรกรก็ค่อนข้างเมื่อยนะครับ จริงๆเป็นพ่อค้าก็เมื่อยคือกันถามว่าเวลาไปจับมากก็เสี่ยงนะครับ ทุกครั้งไปจับก็เสี่ยง เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าหมูช็อกหมูอิหยังมาสินะครับก็เราเฮาก็ลำบากก็ต้องคุยกับเกษตรกรก่อนดีๆนะครับ ก่อนจะจับหมูขึ้นรถนะครับ ว่ามันไกลบ่ไกลยากบ่ยากนะครับ เบสิกก็เป็นพ่อค้าตัวน้อยๆก็บ่ได้กำไรหลายดอกครับพอได้ค่าน้ำมันพอได้ค่าลูกน้องไปจับนะครับก็จั่งใดนะครับ ถ้ามักคลิปเกี่ยวกับเอ่อหมูนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเอ่อการทำฟาร์มทำหยังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสุรศักดิ์สตอรี่เนี่ยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมเองแล้วครับ สวัสดีครับ